เมื่อถามว่าหากสามปอไม่เดินตามรอยข้อเสนอแนะภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้พลังประชารัฐมีโอกาสซ้ำรอยประวัติศาสตร์พรรคสามัคคีธรรม
นะ
แต
นี่ฮะ
กจ้า
เอางี้ฟังคุณวีรกรเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณว่าคุณวีรกรจะย้ายไปอยู่พรรคไหนดีกว่า
คุณวีรกรคำประกอบนะสสนครสวรรค์และกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐนะให้สัมภาษณ์กรณีข้อเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะฮะเพื่อที่จะอะไรเพื่อจะถือธงฮะถือธงนำคู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะฮะเพื่อจะสร้างกระแสให้เป็นขั้วการเมืองยืนหนึ่งเหมือนเดิมว่า
เดี๋ยวนะ น่าสนใจ
นะฮะ ก็
ทำไมต้องปั่นให้ป้อมไปกับให้ตู่ไปกับป้อมเพราะตู่เนี่ยแทบจะไม่มีราคาอะไรในทางการเมืองเหลือแล้วนะ ถามว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ยอยากให้เข้ามาเป็นคู่จริงหรือจริงๆบีบสร้างเงื่อนไขให้ตู่เนี่ยถอดใจหรือว่า ใช่ไหม
นั่นน่ะสิฮะ
อย่างข้อเสนอของเขาเนี่ยนะครับเขาเสนอว่า1ฮะ
ยังไงบ้าง
บิ๊กสิ่งที่บิ๊กตู่ต้องทำคือเซ็นเป็นสมาชิกพรรคทันที
โอ้นี่คือเป็นข้อเสนอแรกเลยนะด่านแรกคุณก็แบบจะ
ยอมไหม พูดง่ายคือไงรู้ไหม ห้ามลอยให้พวกกูแบกเสลี่ยงอย่างเดียวลอยเป็นเทวดาไม่ได้
ใช่
ลงมาตัดสินใจกับพวกเรา
อืม
ลงมาถูกพวกเราบังคับให้ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ครับ
ด้วยกัน
ครับ
ใช่ไหม2นัดประชุมและตั้งคณะกรรมการบริหารพรรค3นะครับนัดประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อเขียนนโยบายที่โดนใจประชาชนเพราะที่ผ่านมานโยบายพรรคไม่ได้ทำนโยบายตู่ก็ไม่ได้ดี
ไม่มี
อืม
4นะฮะพลเอกประวิตรแถลงนโยบายดังกล่าวร่วมกันนะฮะเพื่อเตรียมพร้อมลงนาม ลงสนามรับเลือกตั้งก่อนสิ้นเดือนตุลาคมนี้ยอมรับว่านักการเมืองภายในพรรคมีศักยภาพมากแต่ไม่ได้ใช้ศักยภาพนั้น และเมื่อถามนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มาอยู่กับพลเอกประวิตร
ครับ
พรรคพลังประชารัฐจะทำอย่างไรในการเลือกตั้งต่อไปโอ้ยิ้มเลยดิคุณวีรกรบอกว่าถ้าสองลุงไม่จับมือกัน ถือบังเหียนเนี่ยนะฮะพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ยากหน่อย
ครับ อืม
อาจจะเป็นพรรคที่เล็กลงให้เตรียมเป็นพรรคอันดับ2เอาไว้ร่วมรัฐบาลโอ้ยังหวังร่วมรัฐบาลอยู่
ครับ
ก็ภูมิใจไทยเป็นอันดับหนึ่งแต่นายกเป็นใครล่ะ
ถ้าร่วมรัฐบาล อันดับหนึ่งแทน นั่นน่ะสิฮะ
สำคัญคือตรงนั้นน่ะ
ครับ
นะ
ต่อให้เป็นอันดับสองเนี่ยนายกก็ยังเป็นประยุทธ์อยู่หรือเปล่า
ครับ นะครับ
และเมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์มีโอกาสแยกนะครับการเมืองบนถนนคนละเส้นกับพลเอกประวิตรหรือไม่เนี่ยนะฮะคุณประกรณ์ตอบว่าไม่จริงเขารักกันมากขอยืนยันสองลุงมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นรักกันกลมเกลียวขอเพียงพลเอกประยุทธ์ต้องหันมานะครับเป็นนักการเมืองเท่านั้นต้องหันมาใส่ใจนักการเมืองต้องหันมาสนใจบริบททางการเมืองท่านไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ย่อมสร้างพรรคการเมืองที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้
นี่เป็นไงผมเชื่อนะที่คุณวีรกรพูดเนี่ยนะฮะ
พูดมีน้ำหนักมาก
ไม่คือพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะพลเอกประวิตรนี่แหละ
มีน้ำหนักมีน้ำหนัก
ใช่ใช่
เพราะเขารักกันมากนะฮะใครจะเสี่ยมไงเขารักกัน
ใช่แล้วประวิตรก็ยอมมาตลอด
เดี๋ยวนะ
มากใช่
พลเอกสฤ
ยอมประยุทธ์มาตลอด
ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเต็มไปหมดเลย
ษดิ์ก็เคยรักจอมพลปมากนะครับ
กระทบมากเหมือนกันนะฮะจนรัฐประหารนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ อันนั้นเราก็เสี่ยมกันต่อไป
นะครับ
<laughs> นะ
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าประวิตรเนี่ยยอมประยุทธ์ทุกอย่าง
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ประยุทธ์ จะลงมาเป็นนักการเมืองจริงๆสักทีหนึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่าสิ่งที่คุณวีรกรพูดเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องแค่ผลประโยชน์ของนักการเมืองนะฮะมันเป็นเรื่องของที่คุณผูกโยงกับนโยบายผูกโยงกับ
อืม อืม
ใช่
สัญญาประชาคมที่มีต่อประชาชนในพื้นที่
นี่มันทั้งพรรคเลยนะ
ใช่
ทั้งพรรค
เอ้ย
คุณวีร
ครับ
โอ้ยพี่
กรพูดเนี่ยมีเหตุผลมากนะ
จะหาเสียงยังไงอ่ะ
ต่อจากไอ้ที่พูดต่อจากนี้ก็จัดหนักอยู่นะ
ยังไงฮะอาจารย์
ฮะ
เมื่อถามว่าหากสามปอไม่เดินตามรอยข้อเสนอแนะภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้พลังประชารัฐมีโอกาสซ้ำรอยประวัติศาสตร์พรรคสามัคคีธรรม
นะนี่ฮะ
แต กจ้า
นะฮะสามัคคีธรรมคือสมัยในช่วงของพฤษภาธมิฬนะถูกไหม
ใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
กุลกรกล่าวว่าในฐานะที่อยู่ในวงการการเมืองมา 40 ปีและเป็นตระกูลนักการเมืองหากยังเฉื่อยอย่างนี้ก็จะได้ข่าวกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ออกจากพรรคสุดท้ายจะเหลือเฉพาะสสภาคใต้ที่ยังพอมีกระแสพลเอกประยุทธ์อยู่ดังนั้นถึงเวลาที่พรรคพลังประชารัฐต้องปรับกระแสใหม่
นี่นะฮะก็ครับบอกเนี่ยขอกราบวิงวอนนายกอีกครั้งนะฮะสิ่งที่เสนอไปท่านคงจะมองในแง่ดีไม่มองว่าเป็นการทำลาย
นะ โอ้ยรู้จักพลเอกประยุทธ์น้อยไปแล้ว
แต่เป็นข้อเสนอที่ต้องทำนะฮะไม่เช่นนั้นพลังประชารัฐจะค่อยๆล่มลงไปเรื่อยๆขอย้ำว่าถ้ายังไม่ยอมปรับนิ่งอยู่กับที่เนี่ยนะฮะขอให้มองพรรคสหประชาไทยสหประชาไทยนี่คือจอมพลถนอมนะ
อืม
ฮะจอมพลถนอมสมัยจอมพลถนอมแล้วก็สามัคคีธรรม
ก็พรรคชั่วคราวพรรคทหารนะ
ล่ม ใช่
ฮะ
ซึ่งทหารเนี่ยนะฮะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะคุณวีรกรพูดเล่นการเมืองไม่เป็นนะฮะเมื่อเรียนรู้อดีตก็ต้องฟังสสอย่างผมไม่มีพิษมีภัยดังนั้นสองลุงต้องรีบปรับโดยใช้บทเรียนในอดีตนี่คุณวีรกรบอก
ผมว่าไม่ต้องสองลุงหรอกไอ้ลุงเดียวนั่นแหละที่มีปัญหา
ใช่ใช่
ลุงประวิตรไม่มีปัญหาหรอกคุณดูขนาดกรณีโน้ตอุดมเนี่ยยังดูเป็นมีวุฒิภาวะเลย
ยังไม่มีปัญหาเลย คุณโน้ตก็พูดถึงนะแต่ว่า
เนี่ยแต่แค่ลุงตู่แกไม่พูดแต่ส่งลูกหาบมาพูดเท่านั้นเองแต่พลเอกประวิตรเนี่ย
ใช่
น่าเห็นใจสำหรับผมนะ น่าเห็นใจอยู่นะครับ
นะครับ
มาดูกันดีกว่า
คือต้องแบกหามคนที่ไร้ประสิทธิภาพขนาดนี้แล้วก็พูดตรงอะพี่ไม่มีความกล้า
ใช่ ไม่แต่เพราะความเกรงใจอย่างเดียวนี่ผมว่าเนาะมันจะซวยกันหมดไงแม้ทั้งฝั่งคุณน่ะผมพูดจริงๆ
ก็ไม่เชิงนะ
ก็อาจจะเพราะพลเอกประยุทธ์ชอบอ้างนู่นอ้างนี่ไง ประวิตรก็เลยต้องยอม
หรือวงก็แตกไปก็ให้พรรคพลังประชารัฐแตกไป
ก็ผมถึงบอกเอางี้ฟังคุณวีรกรเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณว่าคุณวีรกรจะย้ายไปอยู่พรรคไหนดีกว่า
ผมว่ากลับก็กลับมาทาง
กลับ
กลับเพื่อไทยฮะ
นี้แหละฮะ ก็เขาเคยอยู่นี่ไง
เพื่อไทยแหละ
ฮะ
คุณวีรกรนครสวรรค์นะบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะ
ใช่
นี่แกแบบเสี่ยงมากนะ กล้าออกมาเตือนกันตรงๆขนาดนี้ก็แปลว่าคงมีใจ แฮปปี้กับพลังประชารัฐอยู่ระดับนึงอ่ะ
ครับ
ก็ต้องลองดูว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
ให้โอกาสยังให้โอกาสพลังประชารัฐ
นะ ยังคิดว่ามีหวังเหรอ
นี่อีกคนหนึ่งนะฮะคุณนิโรธสุนทรเลขานครสวรรค์เหมือนกันพลังประชารัฐ
อ่า
นะฮะประธานวิปรัฐบาล
ครับวิปรัฐบาล
ก็พูดถึงกรณีข้อเรียกร้องของสสให้แกนนำพรรคพลังประชารัฐนั้นประชุมพิจารณาคัดเลือกแคนดิเดตนายกของพรรค ในการเลือกตั้งให้มีความชัดเจนโดยเร็วนะฮะคุณนิโรธเนี่ยบอกว่าเรื่องแคนดิเดตนายกของพรรคนั้นทางพลเอกประวิตรนะครับยังไม่ได้มีการนัดพูดคุยและประชุมพรรคเพื่อพิจารณาเรื่องนี้มีเพียงสั่งการให้สสช่วยเหลือประชาชนในช่วงปิดสมัยประชุมนะฮะ เรื่องของการประชุมเพื่อพิจารณาแคนดิเดตนายกของพรรคนั้น คงมีการพูดคุยกันถึงความชัดเจนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับโอ้กว้างมากเลยนะฮะไม่รู้เหมาะสมคือตอนไหน
นะ และไม่เชื่อว่าการเปิดชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคเนี่ยจะช้าเป็นจุดอ่อนในการเลือกตั้งเพราะผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยคงนัดพูดคุยถึงแคนดิเดตนายกกันเมื่อเวลาเหมาะสมที่ผ่านมาพรรคเนี่ยรวมทั้งรัฐบาลนะฮะก็ทำผลงานหลายชิ้นอย่างที่ประชาชนรับรู้กันอย่างดีเพียงแต่ไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนรับทราบเหมือนกับพรรคฝ่ายค้านที่ต้องพูดทุกเรื่อง และนโยบายของพรรคนะครับเป็นนโยบายที่ดีส่งผลให้ชนบทได้ประโยชน์เยอะมาก แก้ปัญหาชีวิตในช่วงที่มีวิกฤตทั้งจากโควิดผลกระทบจากสงครามต้องบอกว่าคนที่นิยมพรรคพลังประชารัฐอยู่ในชนบทเนี่ย
ครับ
เยอะมากแม้แต่ในเมืองก็ยังได้รับประโยชน์จากนโยบายของพรรคเพียงแต่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ตัวเองและหัวหน้าพรรคก็ไม่เคยไปลดเกรดพรรคการเมืองหรือบูลลี่นโยบายของพรรคอื่นไม่ไปแตะต้องมีแต่พรรคการเมืองอื่นที่มาลดเกรดนโยบายของพลังประชารัฐเข้าใจได้ว่าต้องการทำลายให้ประชาชนสับสนและหลงเชื่อเดี๋ยวนะฮะคุณนิโรธฮะผมถามคำเดียวที่คุณหาเสียงมาตอนปี62มีนโยบายไหนบ้างที่คุณทำ
ครับ
อย่าไปอ้างนะว่านโยบายของรัฐบาลมันเป็นนโยบายของตัวเองนะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่งามใช่ไหมกับมติครม.ที่พรรคอื่นๆเขานั่งอยู่ด้วย
ครับ
จะบอกหน่อย มีอะไรที่คุณทำอ่ะที่มันไปสัญญาในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งบ้าง
ครับก็คนที่เขาคิดนโยบายเขาออกไปแล้ว
ที่ครบตามนั้นนะ
ไม่มี
อาจารย์
ไม่ใช่บอกค่าแรง425เอาขึ้นเป็น300กว่าแล้วไม่ใช่นะ
ครับ
เอาทุกอย่างที่คุณพูดหาเสียงมาเนี่ย แล้วก็มาบอกลดเกรดดิเพราะมันไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างเดียวนะ
ไม่แต่อย่างที่บอกเลยว่าก็คนที่คิดนโยบายเขาออกไปตั้งพรรคใหม่แล้วไง
ถูกไหม เอาตั้งพรรคใหม่อ้าวงั้นคุณมี
ใช่
เอางี้
ยุทธศาสตร์ชาติ20ปีเป็น9สารพัดนึกก็ต้อง เดาพวกนี้ได้แก้ปัญหาได้ดิงั้นจะมียังไงอ่ะ
ใช่ใช้เวลา 20ปีใช้เวลา20ปี
อ๋อใช้เวลา 20ปีเราตายกันหมดพอดี
ให้แต้มต่อเลย
เข้ามาตายกันหมดแล้ว
ฮะ
ให้แต้มต่อเลย ไอ้ที่รัฐบาลทำทั้งหมดเนี่ยในรอบ8ปีเนี่ย มันเป็นผลงานของใครบ้าง
อืม
มันโยงกลับไปหาพลังประชารัฐไม่เจอเลย
ใช่
ครับ
โยง อาจจะไปถึงภูมิใจไทยได้
โยนกลับไป ไม่ไปถึงไทยรักไทยนะพี่เยอะด้วยลอก
อืม
ใช่
อ่ะ
มันโยงกลับไปไทยรักไทยด้วยซ้ำมันโยงกลับไปสมัยคุณยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำ
เยอะมาก
อืม
อืม
ไอ้รถไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย มันก็คือแผนของสมัยคุณยิ่งลักษณ์นั่นแหละเพียงแต่คุณยิ่งลักษณ์ใช้เงินกู้ทั้งก้อนแต่ประยุทธ์มาใช้ผ่อนเอา
ครับ ครับ
อืม
7 ปี 8 ปีงบขาดดุล
อืม
มหาศาลเพิ่มขึ้นไอ้300,000 กว่าล้านเนี่ยคุณไปดูตัวเลขเลย
อืม
ครับ
มันเท่ากับไอ้300,000 ล้านตอนนั้นอะเพียงแต่ตอนนั้นมันเสร็จเลยแต่ตอนนี้มันผ่อนเสร็จ
อ่า อืม
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละเอาจริงๆมันไม่โยงไปถึงพลังประชารัฐสักนโยบายเลย มีไหมวะ
แต่อะไรแต่เขาอ้างผลงานพวกนี้ไงเนี่ยยุคลุงตู่เนี่ยรถไฟฟ้าเดี๋ยวจะเปิดแล้วสีชมพูสายสีเหลืองเนี่ย
นี่พลังประชารัฐป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อืม
มันก็ขับมาเดิน
ที่บิ๊กตู่ทำเนี่ยนะที่ประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยนะมันแผนมาจากสมัย ของเก่าทั้งนั้น
ใช่ไหม เออความสงบยังขายได้ไหมพี่
มีน้ำเนี่ยไม่ทำ
สงบอะไรอะในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาชุมนุมกันเละ
สงบอะไรเล่าคุณ
สงบชุมนุมก็ไม่
<laughs>
กดปราบอย่างนั้น
พอใช่ไหมกรณีเรื่องปืนเรื่องยาเรื่องอะไรนี่ก็เป็น
ฮะ
เออ
ปัญหาเรื่องความมั่นคงที่รัฐบาลประสบความล้มเหลวนะ
ครับ
ในการบริหารจัดการนะเอ้ยแต่อยู่ดีๆคุณนิโรธมาตบท้ายแบบนี้อันนี้ผมชักยังไงยังไงบอกเรื่องแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐก็เหมือนกับพระเอกที่ต้องออกมาในช่วงละครใกล้จบช่วงแรกจะเป็นบทของผู้ร้ายที่ออกมาแสดงบทบาทเอ้า
อืมเอานี่
เอ๊ยยังไง
แปลว่าหาไม่ได้
ไป
ยังหาไม่ได้เลย
ยังหาไม่ได้
แปลว่ายังหาไม่ได้
อ้าวก็เขาก็ลือกันหนาหูในวงการว่า
อันนี้เป็นวิธีแบบว่าวิธี แลนด์
มีปอที่4มีปอที่ 5ใช่ไหม
ปอที่ 4ปอที่5
อ๋อมีไปถึงป.5 เลยเหรอฮะ
ใช่ไหมก็ปอประวิตรปอแป้งปอแป๊ะอะไรอย่าง
มี ปอแปะปอแป้งอะไรเงี้ย
อ๋อมีอ๋ออีกปอนคือปอแป้งเหรอแต่ว่าไม่ใช่ปอชื่ออะไรนะปอสป่ะ
เงี้ย ปอแป้งกับปอแป๊ะ
คุณพัชรวาทอ่ะ
อันนั้นก็เป็นไปได้อีกเหมือนกัน ก็แล้วแต่จะปั้นกันมาฮะ
นะ
ครับอ่ะผมว่าเดี๋ยวก่อน
แต่บิ๊กป้อมก็ยังอยู่ไงจะน้องชายก็ยังเร็วไปหน่อยมั้ย
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
แต่นั่นก็คือคนที่ขับเคลื่อน power ในหลายๆประเด็นนะ คนที่พูดตรงวิปทุกคนน่ะวิปทุกคนให้เข้าที่อ่ะ
มีแต่ข่าวหรือเปล่า
อืม
ก็คือน้องของคุณประวิตรนี่แหละ
ครับ
ใจผมนะอยากให้คนพวกนี้ที่เป็นแอบอยู่ข้างหลังเนี่ยขึ้นมาเล่นข้างหน้าให้หมด
ให้หมดเลยแล้วดูดิว่าคนจะเอาไหม
โปร่งใส ชัดเจนใช่ไหม
ครับ
เราจะได้รู้ว่านโยบายที่คุณทำมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมากน้อยแค่ไหน
ใช่
อยู่ภายใต้การถูกวิพากษ์วิจารณ์